สวัสดีค่ะกลับมาพบกับสมพรกันอีกเหมือนเดิมนะคะ เมนูวันนี้จะเป็นทอดมันปลากราย นี่นะคะ อันนี้ซื้อมานะคะ 40 บาท เราก็มาหั่นถั่วใส่นิดหน่อย ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันให้ร้อนแล้วก็ นี่นะคะ ใช้มือนะคะ หยิบ บีบใส่ลงไปแบบนี้เลยนะคะ เราก็ทำชิ้นแบบไม่ต้องใหญ่นะคะ กระทะร้อนนะคะ ก็ใส่ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทอดมันปลากรายนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้ม ก็ใช้น้ำจิ้มไก่ก็ได้นะคะ นี่เลยจ้า กินหอมมากเลย สมพรเองก็ชอบกินนะคะ ทอดมันปลากราย จะฟูๆนะคะ นี่ชิ้นจะฟูๆหอมๆน่ากินนะคะ กินเล่นก็ได้นะคะ เราใช้มือหยิบนี่นะคะ เราต้องมีน้ำคอยชุบมือ เวลาเราหยิบจะได้ไม่ติดมือนะคะ ทอดไปจนเหลืองเลยนะคะ หอมๆอร่อยๆนะคะ กินเล่น ก็ได้นะคะ นี่จ้า น่ากินมากๆเลย เราก็เปิดไฟ ไม่ต้องไฟแรงเกินนะคะ ไฟแรงจะไหม้นะคะ นี่จ้า ใกล้เหลืองแล้วนะคะ เมนูทอดมันปลากรายนะคะ นี่เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ใครชอบกินแบบสมพรบ้างคะ ไปตามตลาดนัด ก็จะเห็นเขาทอดแล้วก็ใส่ถุง วันนี้เลยซื้อแบบมาทอดเองนะคะ ถุงก็ 40 บาท นี่จ้า น่ากินมากๆเลย หอมๆ อร่อยๆจ้า ทอดให้เหลืองหน่อย นี่ ตลาดนัดจะขายดีมากเลย ทอดมันแบบนี้นะคะ ใส่ถุงไว้ 30 20 หรือแล้วแต่เราจะเอานะคะ จะมีแบบชิ้นเล็กๆแบบนี้แล้วก็ชิ้นใหญ่ แต่ส่วนมากก็จะเป็นชิ้นแค่นี้นะคะ ใกล้เหลืองแล้ว เมนูทอดมันปลากรายนะคะ นี่นะคะเหลือเราก็ตักใส่กระชอนให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เหลืองน่ากิน จิ้มน้ำจิ้ม อร่อยมากนะคะ จะเป็นซอสพริก ก็ได้ซอสมะเขือเทศก็ได้ แล้วก็น้ำจิ้มไก่ ก็ดี แต่สมรมีน้ำจิ้มไก่นะคะ นี่ เหลืองอร่อย เหนียวเหนียวนุ่มๆ นี่จ้า เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ไปเลยจ้า ไปใส่จานกันเลย นี่เวลาทอดเสร็จเมื่อกี้นี่จะไม่ค่อยเหลือง แต่เวลามาอยู่ในจานนะทำไมเหลืองเหลือง น่ากินมากเลย กลิ่นหอมด้วยนะคะ
ตำรวจตรีสันธนาศรีศักดิ์เข้าไปตรวจสอบกรณี
เหนียวนุ่มแล้วก็จะมีอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มไก่ แซ่บๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนู กินกับข้าวก็ได้กินเล่นก็ดีนะคะ นี่จ้าวันนี้ก็ทอดมาให้เพื่อนๆกินนะคะ ลองมาชิมซิอร่อยไหมนุ่มมากเลย
ชิ้นนะคะ และยาวกว่า 30 ชิ้นนะคะ แล้วก็มีกล่องเหล็กบรรจุ
นี่น้ำจิ้มช่ำๆ
มีกระสุนปืนอากาศหลาย
ก็จะออกแบบ เหนียวนุ่มอร่อยนะ นี่จ้า
กล่องเหล็กบรรจุระเบิดมือเป็นระเบิด
อร่อยนะคะ น้ำจิ้มไก่ก็จะออกหวานๆนิดนึง แซ่บมากเลยจ้า วันนี้ก็ชวนเพื่อนมา กินด้วยกันนะคะ คลิปหน้าสมพรจะมีเมนูอาหารอะไรมาอีกก็ อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ